น้องๆชอบโจรสมัยนี้หรือว่าโจรสมัยก่อนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่คนละหนึ่งไลค์และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ โจรสมัยนี้การแต่งกาย
โจรปัจจุบันก็จะแต่งตัวปกปิดมิดชิดแบบนี้ยังไงล่ะ ใส่อีโม่งไว้ด้วย เดี๋ยวคนจำหน้าได้
โจรสมัยก่อนการแต่งกาย
โจรสมัยก่อนก็จะแต่งตัวเท่ๆแบบนี้ยังไงเล่า
โจรสมัยนี้คำเรียก
คนจะเรียกฉันว่าโจร เพราะฉันทั้งปล้น ทั้งข่มเหงรังแกคนอื่น
โจรสมัยก่อนคำเรียก
คนสมัยก่อนจะเรียกพวกข้าว่าเสือ
โจรสมัยนี้การเดินทาง
เราก็จะขับมอเตอร์ไซค์หนีตำรวจ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยขับเข้าซอยเล็กซอยน้อยได้
โจรสมัยก่อนการเดินทาง
ตอนออกปล้นเราจะเดินทางด้วยม้า
โจรสมัยนี้ก่อนเป็นโจร
ยุคนี้ข้าวยากหมากแพง คนตกงานก็เยอะ เราไม่มีทางเลือก เราก็เลยต้องมาเป็นโจร
โจรสมัยก่อนก่อนเป็นโจร
เราถูกคนมีอิทธิพลข่มเหงรังแก เมื่อไม่มีทางสู้ เราก็เลยต้องมาเป็นโจร เพื่อต่อสู้พวกมัน และปกป้องครอบครัวของเรา
โจรสมัยนี้อาวุธ
ปืนนี่ล่ะคืออาวุธของเรา บางทีก็จะใช้ปืนปลอม เน้นขู่ให้คนมันกลัว บางทีโจรก็จน ไม่มีเงินซื้อปืนจริงหรอก
โจรสมัยก่อนอาวุธ
ปืนและกระสอบเอาไว้ใส่ทรัพย์สิน
โจรสมัยนี้อาคม
เราอะไม่มีวิชาอาคมหรอก โดนยิงนัดเดียวก็ตายแล้ว
โจรสมัยก่อนอาคม
เราจะห้อยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง และฝึกวิชาอาคม ฟันแทงไม่เข้า ยิงก็ไม่ตาย ทำให้เราอยู่ยงคงกระพัน
โจรสมัยนี้การออกปล้น
ส่วนมากเราจะออกปล้นคนเดียว จะได้ไม่เป็นเป้าสายตา เป้าหมายของเราก็คือคนแก่ เด็ก ผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ หรือไม่ก็คนอยู่บ้านคนเดียว ทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆเราเอาหมด
โจรสมัยก่อนการออกปล้น
เราจะไปกันเป็นกลุ่มใหญ่ เลือกปล้นเฉพาะคนรวยหน้าเลือด ใช้วิธีการปล้นแบบขอเจ้าทรัพย์ สิ่งไหนไม่ให้เราก็จะไม่เอา ที่สำคัญห้ามทำร้ายผู้อื่นเด็ดขาด นอกจากคนผู้นั้นคิดต่อสู้
โจรสมัยนี้แหล่งกบดาน
เมื่อปล้นเสร็จเราก็จะหนีไปกบดานอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
โจรสมัยก่อนแหล่งกบดาน
ชุมชนของเราก็จะอยู่ในป่าลึก
โจรสมัยนี้ของที่ปล้น
ข้าวของที่ปล้นมาได้ ฉันก็จะรีบเอาไปขาย ก่อนที่ตำรวจจะตามตัวฉันเจอ
โจรสมัยก่อนของที่ปล้น
เงินที่ปล้นมาได้เราจะแบ่งให้สมาชิกโจรทุกคน เงินที่เหลือเราก็จะนำไปช่วยเหลือคนจน ช่วยเหลือวัดและช่วยเหลือโรงเรียน
โจรสมัยนี้จุดจบ
สุดท้ายเราก็ต้องถูกจับ ไม่ว่ายังไงตำรวจก็ตามตัวเราเจอ เพราะปัจจุบันมีกล้องวงจรปิดทั่วเมืองเลย แย่หน่อยก็โดนจับตาย
โจรสมัยก่อนจุดจบ
คนดีย่อมไม่เป็นโจร บทสรุปของเราก็คือถูกตำรวจจับ ไม่จับเป็นก็จับตาย